สวัสดีครับผมอยู่ผมลีนะครับ วันนี้เรามารีวิว 125 ตัวหัวแหลมนะครับผม สภาพรถก็ทรงประมาณนี้นะครับผม ครับผม อันดับแรกดูขอบล้อนะครับผม เป็นขอบล้อ 1.2 ครับผม ตามนี้เลยครับ ขอบ 1.2 ยางหน้า 45/90 นะครับ ตามด้วย เพลาพอดนะครับผม แล้วก็ปั๊มหน้าเป็น ชุดหน้าเป็นจานเจาะกับ ปั๊มเดิมสายถังนะครับผม ทรงก็ ประมาณนี้ครับ ผมตัดแกนประมาณ 3 นิ้วนะครับ แล้วก็ ดูที่ ล้อหลังก็ประมาณนี้ครับ 1.2 ล้อทองนะครับ ยางประมาณ 50/100 นะครับผม มาโค่นหลังเบิกนะครับผมกับไฟหน้าเบิกนะครับชุดสีก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ส่วนชุดล้อเป็น ประมาณคู่ละ500นะครับผม แล้วก็โช้คชัยโยครับผม ตัวธรรมดาครับ แล้วก็ ชุดหน้าเป็นหัวแหลมนะครับผม ท่อก็ประมาณนี้ครับผม คอใหญ่ๆนะครับผม ปลายท่อก็50 มิลนะครับผม ปลายท่อเป็นลูกอกจะค่านะครับผมสเต็ปเครื่อง ก็ประมาณนั้นครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยครับผม เดี๋ยวลองเบิ้ลกันดูนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ไว้หน้าหัวแหลมครับผม ก็เครื่องยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็เด็ก ผมครับผมอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผม